สร้างเอาเองสิ
ทำไมสร้างเองอ่ะสวยมาก
ไปกรอบเอาเข้าในหันสักก่อน
นอนไหมน่านอนไหม
ไม่นอน
จะนอนไหมล่ะ
หนูมีอันนี้อยู่กำไร
อ๋อ
มันมีแสง มันจะมีแสงอยู่ ทำอะไรอะแม่
เดี๋ยว เอาไปเอ็ดรถใส่เข้าให้เพื่อนตัวสั่น
มีไม้กัดบ่ล่ะ
ฮักเอาปลายไผ่ปลายเอาน้ำมันนี่แหละฮักเอา ไปบอกให้ได้หน่อยปีหนึ่งคุณได้โบราณเลย
<laughs>
ให้ได้ค่าได้เลย
จะได้จักสอบเกาะ
หัวได้70หนึ่ง70 80นี่ล่ะ
อืม โอ้ยกันหลายอยู่ดอก
บ้าปีกาย115เนาะ
<laughs> โอ้ ลดไปตั้ง30 40
รถไปสั่งประกอบเอาข้าวเอาในก่อนข้าวในร้านให้ก่อน
มีแหนงหน่อไม้อีกบ่น้อนี่
เดินไปเดินไปแม่จะลงไปเอาข้าวนะ เอาคือเอ็กซ์ของข้าวอย่างมันเนี่ย
ข้าวเจ้า
ข้าวเบิดบนนี้
แม่น ข้าวเจ้ากองหนึ่ง
สองกองสามกอง
ข้าวเจ้าละกองน้อยนะ
บอก เจ้าเอ็ดได้น้อยจะเก่าคือได้หลายเยอะ
มันบ่ได้คือกันนั่นตัว
เฮ้ยอันนี้อะไรเนี่ยฟาร์มเหรอ
รออยู่ตรงนี้ไปเอาข้าวก่อน
อันนี้คือฟาร์มเหรอ
ใช่เป็นบ้านของควาย
อ๋อ ทาง อันนี้คืออะไรอ่ะข้าง อยู่ข้างล่างอ่ะเป็น ที่นอนของควาย
ใช
ข้างบนน่ะคืออะไร
่ ข้างบนอ๋อเป็น ฟางเป็นอาหารของควายได้ล่ะ
อ๋อ
เป็นอาหารของควายโอ้
มันจะเอา แต่ควายจะหยิบขึ้นมาเหรอ
อ้าวเอาอีหยังใส่
ควายไปไหนอ่ะเนี่ย
ลุงมามีบ่ได้กระตานะคุณ
นี่เอากระสอบนี้เลยนี่
อาสันจับให้เลยโอ้ยเหี้ยไปแล้วค่ะ จับให้เลยลืม
จังเอาคืนมา
พอแล้ว ได้เป็นสอบคุณนี่ก็ดี ไป
ข้างบนน่ะ
พูนไปถ่ายคุณมองเพิ่นเคยเอา
อันนี้
เพิ่นอยู่ใส่เพิ่นก็อยู่หั่นเลย
หนูเยี่ยวอะไรไหมหนู
จะไปเที่ยวจะได้ไป
เยี่ยวตรงนี้นั่งเยี่ยวแบบนี้
เหรอ
โอ้ปวดเยี่ยวมันปวดเยี่ยว
โอ้ เที่ยวเหรอ โอ้ เดินไป เดินไปเดินไปหน่อย
ทำไมทางนี้มันท่วม
โอ้มันท่วมรถ ท่วมก็เดินดีๆ มาแม่เดินก่อนหนูเดินทีหลังอะ หนูถ่ายวิดีโอกับอาเบียเร็วแม่จะเดินก่อน หนูเดินทีหลัง เอออ่ะ เดินมาแม่จะพาเดิน นำทาง
แม่หนูนำทางก่อน
มาสิ
หนูเดินช้าน่ะ
หนูก็เลยนำ
ระวังนะตรงนี้น่ะ หงายท้องนะ
อุ้ยทำไม
มีปลาหงายโอ้ยเยอะเลย
ไปได้ไหม
ไม่จริงไหมอันนี้ทำไม
หนามนะหนามนะ ไปไป
ทางนี้มันร่วงเนี่ย
อืม
อ๋อเขาเป็นคนสร้างความข้ามใช่ไหมทำไมควายไปอยู่ตรงนั้นได้อะ ฮะ
เดินลงไปไง
ทำไมมันเดินพวกที่ควายขึ้นมาเสียง ควายลงไม่ได้เลย
เอาเหนียงหน่อไม้มื้อนั้นได้หลายหลายว่ามันมีอีกเลยได้นี่
เสียงรถผู้ใดก็ดังแท้
มันไม่รถสีหันบอ
เออเสียงรถสีขึ้นรถไหนครับ จอกหัวมันเฮ็ดสีตัวนึงอยู่
แม่ทำอะไรคะแม่
เลี้ยงปู เอาอันนั้นมายิบสักก่อนนะ
อืม
พี่นั่งใช่ไหม
นั่งลงนั่งลงเอาข้าวให้ปู เอาให้จังซี่ก็ได้ดอกบ่ยากดอก
นี่ได้ไหม
ได้คือเก่าได้คือเก่าให้เป็นสิก็ได้
อันนี้ ต้นใบไผ่ทำไมจะเป็นปู่ได้อะแม่
เป็นปูนแหละ
<laughs> ปู่อยู่นี่แหละฮะเอียง
เอ้า เขาคือเสียผ้าใส่บานิเบีย
เอาอย่างนะ
ผ้ามาปาดหมากอันนี้แหละหมากไหม้นี่ กะอันบี้ให้เนี่ยบี้ได้อยู่บ่
ลืมมีดเหรอ
อืม
โอ้ย บอกให้มาออมสินเอาเข้าไปเซย
หนูหิวอาหาร
ไม้ไผ่นี่เดซ่ะ
หิวอาหาร
บีได้บีได้บีออกบีออก
หนูหิวอาหารแม่
อ้าวไปหิวอาหารจะได้ปู่บ่ให้ได้กิน รอปู่กินก่อน โอ้ยมันสิได้เดินไปคือเก่ากาไฟบ่มีเพิ่นก็บ่ได้สูบเลยยานี่ ไปเอาน้ำลุงมึงหันเร็วๆแล่นไปสะก่อนกูสิแต่งท่าเพื่อสิแล้ว
เดี๋ยว
เออ สิแต่งท่าสิเอ็ดอันข้าวหวานท่า
คือบ่มีเอาน้ำ
ปู่ทำไมปู่ไม่มีปาก
น้ำซักซิดนี่ ว้ายปู่ก็มีปากคือกันนั่นล่ะก็หน่อยอ้อถัดมาเถียงเนาะ ขอเลขน้ำปู่นี่พุ่นแม่ธรณีพุ่นนั่งท่าอยู่พุ่น
หนูไม่
ไปเอาไหม
ไปเอาบ่ได้ขีดก็ไฟเพิ่นก็บ่ได้คิดนั่นแหละเนาะ
เดี๋ยว เอาอันนี้ออกก่อนค่อยสิตั้งกล้องไว้
ยังไม่ได้กินอะไรเลย
เออ
ไปกินกับพ่อก็ได้
ฮะเออไปกินกับพ่อ
แล้วค่อยไปกินกับพ่อให้อาเบียไปเอาไม้ขีดไฟกับมีดมาก่อนมาปาดแอปเปิลนี่ปู่กินไม่ได้นะเนี่ย
<laughs>
หนูไม่ให้แม่
อ้าวอันนี้หนูกินอ่ะถือไว้ ถือไว้อันนี้ปู่กิน
ก้อนหินอยู่ใส่วะ
แม่จะเอ็ดข้าว
มาเตะกระตาเด้อ
แม่ แม่
ข้าวหวานก่อน
ต้นไม้ไผ่จะเป็นปู่ใช่ไหม
ใช่
เขาชอบกินข้าว
ใช่ปู่ชอบกินข้าวเหมือนกันแหละ
ปู่ชอบมีปาก
ปู่กินข้าวรักสมรักษาปันข้าวปันข้าวอยู่นะ
แม่ก็สาธุ
สาธุอยู่
ให้กล้วยเขากิน กล้วย หนูกินไม่ได้เนี่ยหนูไม่มีข้าว
หนูก็กินสิ เอาปากกัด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 กินสินี่นี่มาดูนี่มาดูกล้องด้วยนี่เร็วๆมาดูกล้องอาเบียทำกล้องไว้อย่าไปซูนเด้อ มันหล่นได้ มาฝั่งนี้นี่หนูมาฝั่งนี้หนูจะไปหัวเราะทำไมฝั่งนั้นนี่อย่าไปใกล้เดี๋ยวมันโดน พูดไม่ฟังนะหนูนี่ โง่ให้หลายขนาดให้5,000 5,000 เกียน
ไม่มีอะไรกินเลยเต็ม
ยัง
ทำไมแม่ไม่หักอันนี้ให้หนูล่ะอันนี้เนี่ย
เดี๋ยวรออาเบียมาก่อนแม่ทำขมากก่อนแป๊บหนึ่ง
มันแบบกระเทีย
ขมากไม่ใหญ่กองหอมแต่ยาสีฟัน
เฮ้ยเห็นตัวอะไรดำๆเดินมาหาหนูแม่
ไหน
นุ่นอยู่ใกล้ๆนุู่น
ป ดำๆเหรอลูกตัวดำๆเดินมาปู
ปูใคร
หนูมองเห็นตัวดำๆเหรอเดินมาหาหนูก็ปู่มาจะมากินข้าวนี่แหละ
ใช่ใช่
เจนนี่เห็นเหรอลูก ว้าว
เห็นอยู่ใกล้ๆนู่น
ปู่กำลังจะมา
ผู้ศักดิ์สิทธิ์ทักเลย
ปู่กำลังจะมากินข้าวอ้าวเฮ็ดจังไดสิมัดได้สนะ
กินไม่ได้ดีกว่า
ทำไมจะกินไม่ได้กินให้มันได้สิ
เห็นไหมอันนี้มาเสียบดูเนี่ยมาเสียบปากนู่นเนี่ย
เสียบปากก็
ตัวดำๆหัวอันแหลมๆ
โอ้ยไปทางไหนบ้านเอาเครือคืออึดแท้เนาะ
มันตัวอะไร
โอ้ย
แม่อันนั้นใครใส่อะแม่ ฮะ ใครใส่ยาสีฟัน
ยาสีฟันเบ๊ะ
เอามาจากไหน
มาให้ปู่ปาดแล้วปาดหมากอันนี้ซับให้มันสักสองกีบ มันทำได้คู่กันแบบนั้น อย่าให้ขี้ ใส่อะไร ว่าเจนนี่ว่าอย่างวะคะ เจนนี่ว่าไม่รู้ว่าใครดำๆเดินมาหาหนูมันมา
เป็นตัวขาวๆอ่ะ
อยู่ใช่
โน่นโน่นไกลๆเดิน
กำลังจะเดินมาหาหนูมันมา
บ่
เพื่อนจะมาเอาเข้านี่แหละว่าซั่นดอก
มาหรือยังถึงหรือยัง
ยังเลย
ไม่รู้อะไรดำๆเดินมาหาหนูมันมา
ขาวแล้วเหรอเอาเมื่อกี้คือว่าขาว
ขาวหรือดำ
เลี้ยงแต่ปู่บ่
เลี้ยงหน้าเจ้าหน้าเฮานี่ล่ะเลี้ยงให้เลี้ยงหน้านี่ล่ะ
นะ
เอามาเด้อบาดนี้เอ้ยเจ้าให้เจ้านา
เอ้า
มาเอาข้าวเอาน้ำได้มาปั่นให้เลยได้บาดนี้ มาปั่นข้าวปั่นน้ำให้เลยได้ให้รักสมรักษา รักสมรักษาเบิดคู่คู่คู่คนบ่ให้เจ็บให้เป็นบ่ให้เจ็บให้ป่วยมาเอาข้าวเอาน้ำ นี่ละข้าวก็ดีไผบอกให้ได้น้อยหลายก็เลยได้ ให้หลายกว่าได้นี่300 500เกียนคุณน่ะนี่เอาให้นี่ บ่ได้แม่นให้น้อยมากินข้าวเคี่ยวหมากสูบยา กินข้าวอิ่มแล้วก็เคี่ยวหมากสูบยาให้รักสมรักษาเฮ็ดให้บ่ให้เจ็บขาลงนาบ่ให้เจ็บแข้งเด้อ ให้บึ่งให้แยงยามลงให้ลงนาอยู่บ้านอยู่ซ่องก็บ่ให้เจ็บให้เป็นพ่อแม่ก็ให้รักสมรักษา ให้ดีให้เศร้าบ่ให้เป็นอย่างน้องนุ่งเบิดคู่คู่คู่คนปั่นให้เลยเด้ ให้อยู่ดีมีแฮงมีเงินมีคำสร้างลูกปุ๊กขึ้นกินอย่าบกจกอย่าลง
ตัวดำๆคือ
กินข้าวแล้วก็กินน้ำมีหนน้ำ อันนั้นผู้ได้นี่ มีหนน้ำทิพน้ำอันนั้นผู้น้ำปะนะ เย็นกินข้าวกินข้าวให้อิ่มกินแล้วก็มาเอาแม่เจ้าธรณีก็มากินน้ำกันเด้อ แม่เจ้าก็ดีมาเอาน้ำกันเอามาให้อยู่ข้าวหวานก็เอามาให้อยู่
เอากัน
มากินข้าวเคี่ยวหมากสูบยา
เอาไหมเอาไหม้
โอ ยแม่ธรณีน้อยก็กินก่อนละเอากิน กินน้ำพ่นให้ลูกอ่ะกิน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 ดีมากกิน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 ให้อิ่มให้พี่ให้รักสมรักษาเด้อปีสิมานี่ให้ได้หลายๆรักษาฟืนสาไฟพร้อม บึ่งได้บาทนี่ กินข้าวอิ่มแล้วก็ให้เลขได้ ให้เลขเด้อให้เลขได้บาทนี่อย่าให้เอ็นให้จากอายเพิ่นได้ให้ถือเลขได้3 ตัวหรือ6 ตัวก็เอาให้มาแม่เจ้าก็ดี มาเอาให้เลขให้เบอร์ให้ลูกหลานถือเลขถือเบอร์ ไปแล้วน้ำปะนะปู่ตัวนี้บ่น้ำปะนะหัน
ดม
เออแม่นละ เอา ปู่กินปู่สันลูกกะสิสันน้ำได้บาทนี่ ปู่สันแล้วลูกกะสันน้ำปะนะ
แม่ทำไมเซียนมาหกใส่ข้าวแม่
บ่หกให้สุขภาพแข็งแรงมีเงินมีคำร่ำรวยเงินคำเด้อ ลูกหลานเบิดสุคู่สุคนให้เขาโศกเขามานหาเงินหาคำเงินเต็มกำคำเต็มกอบสาธุ กินน้ำละเด้อน้ำปะนะนี่ บอกได้มือแรงนี่สามตัวได้ สามตัวเต็มเต็มได้เคยให้คู่ปีแล้วก็เอาให้ได้ อย่าเฮ็ดจังสั้นได้อยากอายเพื่อนให้ลูกให้หลานให้ลูกให้หลานคือ ตัว คันหักคันแพงเจ้าของ กินข้าวแล้วก็เคี่ยวหมากสูบยาเด้อนี่ข้าวหมาก อันนี้ยาสูบอันนี้ฮะ
เขาจะกินไหม
กินปู่ก็จะกิน
กินเหมือนหนูเหรอ
กินเหมือนหนูนั่นแหละมาเอาเด้อ พูดลงไปกินอยู่พุ่นจะขึ้นมานี่
ทำไมอ่ะ
บอกปู่ลงไปกิน เมื่อแม่เอาข้าวใส่ถุงไว้ให้ไก่ปู่หน่อย
ฮะ
ข้าวใส่ถุงไว้เดี๋ยวยายต้อมตามออกมา เดี๋ยวเอาไปพุ่นกันแม่เจ้าท้องมีอยู่หัน เบิ่งแม่คือหูพระได้นะมึงเห็นแล้วบอก
ไม่ใช่
เด้งไปเบิ่งแม่ คือกันแล้วกับพระ เป็นแม่ธรณีสิได้มีดีพระสององค์อยู่ดี
ระวังน้ำนะ
นี่ดิ
โอ้
กันแล้วกับพระเอา อันนี้เอาให้แม่เจ้าเด้ออันนี้เด้อ ข้าวหวาน แม่เจ้าก็กินข้าวหวานนี่แหละ กินน้ำกันละอยู่น้ำกันนี่แหละ งวดนั้นกูก็มาลูบอันนี้เลยงวดกูถือลอตเตอรี่อันละวันที่ห้า
แม่เอาแป้งเท
อืม
ขอโชคขอลาบเด้อ
ใช่ไหมครับแม่
ขอโชคขอลาบน้ำเจ้าแม่ธรณี อันนี้เจ้าแม่ได้อันนี้ฮันเอาแม่ผู้อื่นได้อันนี้ฮันคือเถอะ สองอันนั่น
ตัวอ้วนๆอะชื่ออะไรนะเป็นหินอะ
แม่เจ้าเฮ้ยลูกโอ้ยวางใสๆว่ะ
ก้อนหินวะ
ไม่อันนี้เป็นอันนี้เดี๋ยวเป็นคือพระนี่นะปวกอะไร
นี่ความลง
เฮ้ยหนูดูใน
โอ้มัน
สิไหม
โทรศัพท์
มัน
สิไหม
บอกว่าก็เป็นบวกเหมือนกันนะ
สิไหม ไม่หาไม่นะนางมานั่น หาไม่มาให้เองนะ
อันนี้ใครตาย
โอ้ย อุกเด้อ เป็นแม่นทางไปดูถูกเพื่อนเดียวเฮ้ย ใครที่ตาย มันตั้งบ่ได้ตั้งอันนี้ฮะ เออ ให้รักสมรักษาเด้อสู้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 ให้เข้าความฝันได้ฝันแล้วให้จือ ได้ละละได้เรียบร้อยแล้วเลขหัน ให้อยู่ในตัวนั่นละ อ้าว แม่เจ้าเพิ่นกินของหวานดอกเพิ่นกินข้าวหวาน
เขาอร่อยไหม
เฮ้ยกระจักอร่อยบ่อร่อยอีลากระถามเพิ่นเบิ่งได้อร่อยไหม
อร่อยไหม
เขาก็อร่อยเหมือนหนูนั่นแหละ
อร่อยไหม
ทำไมเขาไม่พูดอ่ะ
อืม
ว่านั่นเป็นเต่าน้อย เต่าน้อยจักมาแต่ใส่ย่างขึ้นมาน้อยๆนึงเด็ด
อืม
ขึ้นมา
บอ
พ่วมมาหากูเลยเอาจับไปกูเลยไปปล่อยข้างนั่นล่ะ ปล่อยให้ไปไกลๆบ่ให้คนเห็นย่านคนเอาไปเฮ็ดเท่าที่
เต่าอะไรตัวเล็กๆตัวเล็กๆเหรอ
คนจับไปฆ่าไปหยัง อ้าวกินให้อิ่ม กินให้อิ่มให้พี่ได้จะเอาไปให้ลูกให้หลานกินได้ของบริวารนี่ เอาให้หลานกินได้บาทนี่ฮัน ปู่กินอิ่มแล้ว อ้าวขอน้ำอันละอันไปให้ปู่อันนี้จะไปให้หลานไปกิน ให้อยู่ดีไม่แห้งกินข้ามกินคูน ไปบาทนี่ ลืมเนาะ เด้อเจ้าที่เจ้าทางผู้ข้ามา เลี้ยงมาเกลือแล้วเด้อให้มากินอิ่มน้ำสำราญกินจะบกยกจะลง ให้ร่ำให้รวยให้สู้ให้หมานให้ได้หลายๆข้าวน้ำอันนี้น้ำปะนะอันนี้น้ำกินเด้อปู่เด้อ
อยากล้างมือ
อ้าวก
อยากล้างมือ
ิ น ดูเด้
อยากล้างมือ
อให้ทำให้คูณสู้ให้หมานเด้อให้หมานเด้
ไม่มีอะไรล้างมือเลยเนาะ
อ
มีเดี๋ยวค่อยไปล้าง
ไปลูกป้าไปบัดนี้แล้ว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 ปู่กินละ
หนูอยากกินปิ้งไก่อีก
อ้าวกินกินอ่ะกิน กินกินกินเห็นไหมนะ
บ่ไหม้บ่นี้
คำคูณคำคูณรักสมรักษาเด้ออยู่ในไห่ในนานี่ล่ะ งามสองอันอันงามงาม งามอีดีคือผัก งวดก่อนกูมาลูบ งวดกูถือลอตเตอรี่
รูปตรงใด
รูปนี่นะรูปหลังคนนี้กูเอาสมาคือพระแท้กูว่า มาลูบกูขอว่าให้สู้ให้ลาบนี่แหละให้สู้ให้ลาบลูกหลานนี่แหละ
อืม
ซื้อได้แล้วงวดสิมานี่47 47กับอัน37ซื้อเลยซื้อขึ้นซื้อลง05กูนี่แหละกูบปะยังซื้ออีกอยู่05นะ
ไป
อันนี้ไว้ โอ้แม่เจ้าธรณีกินหลายบาท ไปลูกไป
<laughs>
ไปไปหาพี่ออมสิน
หิวเหรอ
หิวหมอหิว ไป ที่นายยายต้อมตามออกมาไปเร็วอีนานมาแต่ละรถสีก็ได้ แล้วง่ายได้ไม่ยังห้อนเราบ่มีอันแดงก็ไม่บ่มีนั่ง
มี <coughs> มื้อนั้นหาได้อยู่
ไปลูกไป โอ้มีลุงอยู่ห้อง
อืม
อีตุ่มที่มานะคือจะเอ็ดใส่ถุงไว้ให้อีตุ่ม
อืม
อันหอยได้แล้ว เอามาก่อนจังไปกินจังไปเลี้ยงกิน มาดูอีกแล้ว ไปเร็ว เดิน นี่อีก เดินนี่บักเกมมันขี่มอเตอร์ไซค์ไต่บ่เด้ออันนี้เด้อ
โอ้
ไปไปไปไม่ล้มหรอกเดินดีๆขี่มอเตอร์ไซค์บืนมานี่เลยมันมาสุดมันมาเฮ็ดหยังมันมาออกเอาหิวให้พ่อมันคือเข้าเธออะไรนี่ ไปเดินเร็วๆเดินเร็วๆนู่นนู่น พี่เกมหรือใครน่ะพี่อาสวมเหรออาสวม อาสวมไปไป เออ
นักเกิ่ง
เพิ่งบอกเอาย่างมาโอ้บักอันนี้
ซีแมน
เดินเร็วๆโอ๊ย เดินก็เดินกินไปด้วยเดินไปด้วยมาแม่เดินก่อน แม่จะนำทางก่อน ไม่ได้บังหูมาต่ำบ่
บ่ไปกินเฮือนพุ่นไปต้มไก่
หวาเผื่อมารถตีสีมามันก็แล้วเรื่องแล้วสร้างเว่าแต่ย่านโมหิว
เอา
มันบ่ได้ง่ายคือใจเฮาได้นางเอ้ยกูสิบอกให้
จักแล้ว เพิ่นสิตามมาบ่หรือจั่งใด
มันต้องมีแนวให้เขากินเขาอุ่นให้กู
เออเราสิตามมาแหละ
ซื้อข้าวมาให้บักเกมแล้วกูซื้อปิ้งไก่มาให้กิน
<coughs> เพิ่นสิตามมาล่ะเพิ่นกำลังต้มไก่
ยังไม่เลยนะเดี๋ยว เดี๋ยวจะดูเกี่ยวเขา
น้อย
เดินเดิน
มาเลยแม่นบ่
เออ ต้องเสียงรถสี